สวัสดีเนาะมาพบสองบานน้อยคือเก่าวันนี้เขาก็สภามากย่ามเหี่ยอนูกันเนาะเขาใส่เหี่ยวใบว่านนี่เขาประธานเขาประทไทยเบื้องต้นเขาใส่เนาะเพราะว่าต้นเสาเขาไม่ยามเบื้อ้นกันเลยเนาะแถวป่าหัวหน้าเขาเบื้องลูกบันนี่จิปมาณทางไปใส่เหี่ยวไปเด้อปิดป่าอยู่เนาะเขาใส่เหี่ยวป่าว่านเขาปทศไทยเบื้องบันกัน แบตเบิดเปี้ยวไปเลยถ่ายมาถ่ายตอนเขามายามซะเอาเบิ่งตกำลงงงออังหนึ่งยิงไอ้ถือบุถือได้ใช่หนอเออหนึ่งบุถือไว้ลังนี่ดิโอ้บุถือบุถือ พยายามต่อเนอะาะดังต่อไปอยู่ใกล้ดังเถอะนะอยู่ใกล้ดิถังเนาะก็บบูป,ป่าไปไหนยามเหี่ยวจะเท่อไหร่จะตัวจะอะไร,ออะไรโอ้สิบปายถัง เดีเห็นน่าเสอท่านมองทางรหยาดเื่ียวกุ้มอนี่ประมาณยำเสาเนาะพาไปหยามเหี่ยวลังที่ซองที่สอยู่หนเบิดใกล้เติมใกล้เติมประมาณทางไปกยาบเนี่ยแบบบันบานเนาะี๋วเขาเห็นนาเสอะกระปุมหนาขึ้น มือน,นีนนกับบจมี่เนาะมาแจกเลยบาวิ้งไงพุชิมาเยินอีกอะมคิดปล่าคนป่ะกันได้รู้ใครตีคนไหนเปิดปิ่งบาวิ่งไงผมทีมงานชิมกมือนี้ต่อเสาเขาก็เลยมายามเหมวาายวรู้กันเอาใส่ปลาปฏิอแมนฐาเขาปกเนาะเคยน่าเสียงมื่บาวิ้งไงพุชิมะมือนี้นอะอ้ายไทยเมืองใหม่ หอดบาบิงีไงมาหอนา่ะนี่ก็แมนดอกจานนี่เรืองกำเต็มดอกจันใบมันหล,นนล่นดอกมันหล่นดอกจานอยู่ป่าดิประมาณนี้นอยู่ธรรมะพี่ดอกจานเนาะงามดีดอกจานทางพยายามเหวนูเองนี่เหวหลอรังหนึ่งนะ อู้ดอกจานงามไปทำมาสาบาทเขาเนาะไปพยายามเหี่ยวล่างต่อไปเลยหมุนป่าไปเลยเที่ยวหกเนี่ยทางพยายามไปไปใหม่เลยแทน กันเลย่างสามลังนะ้ำใส่สี่ลังป่าเดียวกับดักไถ่ก็ไถ่เดียวกับดักนูน้เนาะป่าเขาเอ็นเหวนี่เลทางนั้นทางนั้นใส่ป่าถืาถาาาอไปเน้องแน่ถือตัวหนึ่งเว้ย มนันอีดีอันเด็กอู้มันแล้วนี่เด็ดนกนี่หน่อยนี่อู้มันสวยเวยคิดว่าจะบุตรู้มันอีนดีนี่เด็ก้มามันเวยคิดว่าจะบุระอันนี้อ้ เงยตัวเ่เติวพี่น้องเล่ว่าิบุลไดซยสดไปเลวขักแลส่นี่ังหนึงเนาะตัวก็ถือไปไปรังชองก่อนดังชองกนนี่ดมาแน้ลพี่น้องเลยมอีรังนึงอยู่นี่ชิมนเยอะโบถือรังนี่เด๋ เสี้ยวระยามันเบ็ดล่ะเสี้ยวสีดังเลยตัวนึ่งมานอีดีไปเมื่อนี่โอ้เลยตัวนึ่งเนาะไปบุกปีกนะบอนโอู้ด่าสวยเว้ยยังอีน้าตัวนึงเบิ่งขักยังได้เมียมันยังผัวมันโอ้มาแล้วไป ว่าสิบืถือเลยโอ้างมันอุ้ยถางงูเลยถางงูมูควายมันโอ้ควายมันใหญ่ดีเลยควายมันมาแน,น่พี่้องสัว núi phèng núi phèng bạn bạn hỡi ngu phèng đâu, anh, đi đi rồi, đi ti nó cuốn lốc vậy, nhảy thử bớt, nhảy đấy ạ, lốc ี๋ยวดังได้ตรึงเนาะสิมันเอาเรื่องถ่ายมือใหม่ๆเนาะหลังจากเข้าได้น่เมื่อเที่ยงก่อนมันทอนคนมานี้นู่แพงบรรยากาศมันมีแบี้ยมันเยอะเขาหง่ามือไว้เขาหง่ามือน่าเสียน ở vẫn về thiêng Má đi. Đi về minh nhang ít. Để nụ tôi đừng hẹo gì đàng. Má đỡ. จากห้าวเดี๋้วเนาพี่เราเอเนี่ยมาทนคนงูก่อนดังไผร์กงูแพงมันนี่มาทนคนงูก่อน้เอาขี้เท่าขี้ทนคนงูขี้เท่าดังมาลุกคนก่อนโอ้ตัวนี้เยอะโอ้ตอวใหญ่ ถ้าเราเอาขีเทาเนาะใส่หนดกญ่ถ้าเรใส่ีเทานี่ลกหยาคนหนูนี่แบปีถ้าทิงาวิ่ไงมาปีนีู่กินเนาะวน่เลยเดียวงไงมาหอดเลยรมาเกสม่เกาะมวงสีม่วงนีปริมาเนาะวิ่ไงมาไหนทังหูใส่ทั้งป่าผมจึงเฮผมจุ่นห้ภาพเป็นจึงว่ไงมา

มันเชื้อห้าสิบุรันเอาขีเถ่าเานาะขีเท่านี่มาใส่วิธีดคุณดูงานนี่งานนั้นก็โรคบอกว่อินทีเท่าบุเท่าพวกก่าเอาใ้เห็ดนะเนาะใอ้ไปเห็ดตาม Ủa xì đẹp đã được tèm nó cho nó hấp pháo phưỡn phưỡn không, xì

เอาลงกเหรเนาะเอาไปเผาเลยเอาเพื icana, ่องก่อนเอาพะเผาใส่ให้เพื่อนเนะเอาหนูยังเรือง นี่น้องเขากันเลยดูเากนเรื่งกันตเขานองติ่ทีนะอยาวิ่งไงอยากติ่งานะหน่อย Oh, I... น mm hmm. oh. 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 ี่พี่เเเต็มเลยเหลือเต็มสัตว์ป่าได้ี่แล้ ตัคตวคลิปเก่ากันเด้อพี่น้องเด้อไปคั่วเอากันเลนท่าเบื้องคลิปใหม่เหรอบายบาย